ผมก็ขอเรียนคุณบุญช่วยในฐานะ อดีตประธานหอการค้าและก็เพื่อนสมาชิกหอการค้า แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมมาในนามของประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะแสดงความยินดีต่อโครงการ The Best Condominium บทบาทของหอการค้า ก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริมและก็พัฒนาธุรกิจพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีที่ทาง โครงการ The Best Condominium กำลังที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาแล้วก็ ในการเปิดตัวกาล่าดินเนอร์ในวันนี้ หวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดีตรงกับชื่อ The Best Condominium ซึ่งก็เป็นจุดศูนย์กลางของ จังหวัดสงขลาจังหวัดภาคใต้ประกอบกับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ สมาคมอาเซียนโดยเฉพาะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยก็จะเปิดตัวฉะนั้นก็ ลูกค้าที่คาดหวังนั้นก็นอกเหนือจากคนไทยในจังหวัดภาคใต้แล้วเนี่ยก็จะมีลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านก็คงอาจจะมาซื้อมาจับจองในโครงการดังกล่าวฉะนั้นฝากเรียนว่า โครงการนี้ น่าจะเป็นโครงการตัวอย่างที่ดีแล้วก็คงมี แผ่นพับที่เป็นภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นนะฮะก็จะช่วยในการส่งเสริม การตลาดในในแถบนี้นะฮะผมก็ขอแสดงความยินดีกับโครงการ The Best Condominium โดยเฉพาะคุณสรพลแก้วสุรัตน์ซึ่งเป็นประธาน ที่มาในวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณและก็ขอให้โครงการนี้เจริญก้าวหน้าและก็เป็นตัวอย่างของโครงการคอนโดมิเนียมซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของคนใน จังหวัดภาคใต้หรือจะมาจากที่อื่นๆก็ตามนะฮะก็ขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สมมาตร